คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคายเยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับ channel ของ5พยัคฆ์หนี นะวันนี้ก็รอบคำท้าของพี่แลนนะครับ กับเกมเจ้าลิงสุดวายหรือว่าลิงสุดตีนของเรานั่นเองนะก็ฝากกดใจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้ช่องนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นคอนเทนต์นะที่เราจะมาดวลกันเยอะแยะมากมายนะครับเราจะไปลองไปตำไประยำกันดูกับเกมนี้เอาจริงๆผมไม่เคยแตกเลยว่ะแต่พี่แลนท้ามาผมก็เครียดอยู่ กดดันนะเราก็แพ้มาหลายตาติดแล้วด้วย อ่ะอยู่กับช่วงของ bet 2นะซื้อ5ไม้จบเท่าไหร่เท่านั้นมันรู้มันก็ยากเหลือเกินคุณผู้ชมกับเกมนี้บอกเลย เดือดจัดนะครับมา คุณผู้ชมเริ่มต้นกันในไม้แรกนะครับไปกันแบบ slow life เกมนี้ผมบอกเลยนะผมเป็นเกมที่ผมไม่ค่อยมั่นใจแต่ผมก็จะพยายามนะผมก็จะสู้นะคุณผู้ชมเอา5 scatter ไว้หนุ่ม6ไปเลยไหมล่ะ ได้แค่5นะครับ5ก็เอาเดี๋ยวเราจะไปมันกัน เริ่มต้นกันที่ไม้แรกนะครับ12หมุนโอ้โหเปิดมา เหมือนจะดวงดีเดี๋ยวหรือจะอับปีก็ว่ากันไป นะ มาเกมนี้ดวงมันไม่ค่อยถูกโฉลก นะครับหมุนแรกผ่านไปหมุน2ค่อยๆผ่านไปหมุน3ว่ายังไงผ่านไปและผ่านมา นี่ไงเอาไปก่อน1พิซซ่าก็ว่าไป วายช่อง2นั่นไงเต็มระบบครับไอ้หนุ่ม เคเปิดวายช่อง2คนมีของไปทางไหนขอคิวตัวหนึ่งจะได้ไหม ในเมื่อไม่ได้ก็ต้องทำใจนะ ไม่ได้อะไรแต่ก็ได้รางวัลก้อนโตโอ้โห ก็ได้มาก่อน1ดอกนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่คิดว่าจะ สบาระหึ่มบึ้มบ้ามนะโอ้โหดูเลขวิ่งเลขวิ่งใจเย็นใจเย็นเรามีเวลา5ไม้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเลขวิ่งเลขวิ่ง แค่เกิน150ผมก็ดีใจแล้วเพราะไม้แรกผมจะรอดนะครับโอ้โหดูเลขวิ่งเลขวิ่งอู้วิ่งไปอีกวิ่งไปอีกแต่ว่ามันเริ่มช้าแล้วว่ะ มันเริ่มช้าแล้วว่ะประมาณ130ได้ไหม140ล่ะเฮ้ย เฮ้ยไปไปไปคืนทุนไปดิคืนทุนไปดิอู้146.80นะครับสำหรับไม้แรกนะ ก็กวาดไปได้อ่ะไปกันต่ออย่ารอช้าหมุนที่2ว่ามาหมุนที่3ว่าไป อ้าวเริ่มแห้งว่ะ เริ่มจะไม่ได้ทุนคืนแล้วว่ะอุ้ย เหลืออีก6ไม้ไอ้จ๋า ยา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  เปิดช่อง2ไม้หนุ่มคูณไป กล้วยไปแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มมันครับ72ดอกนี้ AJK ไม่มี เงาจัดนะ ก็ได้อยู่ไม่ได้แย่แต่ที่แน่ๆคูณเยอะนะครับเนื่องจากเราดองตัวคูณไว้เยอะนะครับรอบนี้เราก็พอได้อยู่กับเขาบ้างนะไป 4.80 ครับหลุดทุนไปแล้วหลุดทุนไปแล้ว โอเค3หมุนสุดท้ายน็อกเอาหรือเปล่าไม่น็อกเว้ย2หมุนว่ายังไง ไอ้จ๋าและหมุนสุดท้ายท้ายสุด โอ้โห เสี่ยวซีดเสี่ยวซ่านเสี่ยวแสบเสี่ยว happy 231ครับกำไรนิดหน่อย นะ ก็พอได้อยู่ละพอมีลุ้นกับเขาบ้างรอบแรกคูณไปถึง16เลยนะโอ้โห เราจัดไม้ที่2กันแบบต่อเนื่องกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยๆเคาะนะครับเมื่อกี้เราได้มา5 scatter ซึ่งมันดีกับเรานะมันกลายเป็นว่าเราก็เก็บตัวคูณได้แล้วก็เก็บรางวัลไปได้ กำไรอยู่ประมาณ100นิดๆเกือบ100อ่ะ แต่ก็ไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย รอบนี้มี4ว่ะ ก็ต้องลุ้นกันหน้างานนะครับไม้นี้เราอาจจะพลาดก็ได้นะ คือโอกาสวัดใจเรามัน 50-50 อะเนาะ แล้วเนี่ย5ไม้คุณผู้ชม เหลือเท่าไหร่เท่านั้นนะ วัดแกได้ยกยิงรัสเซลรูเล็ตตัวเอ้ยเอาหูยังไม่มาอีก อาจ้าเนี่ยผมเกลียดตรง1 2มันไม่เคยตรงนี่แหละ โอ้โหรวดเร็วทันใจครับเปิด A มาครับดอกนี้เอาไปก่อน1แล้วตัว2ยังไงเป็นเค้กกับกล้วย แล้วพิซซ่าสักดอกไหมไม่มีเสียดายว่ะ เปิดมาแค่คูณ6แล้วยังไง หมุนที่2นี่ผ่านไปไวมันโกหกนะครับ หมุน3หมุน2หมุน1ยังไม่แวะอีกเลยโอ้โหต่างจากหมุนแรกอย่างสิ้นเชิง แต่ความบันเทิงอยู่ในระดับไหนซื้อไปซื้อมาขาดทุนไป50นะครับ โอ้โหเป็นไง ลิงสุดตีนผมบอกแล้วเกมนี้ ทีนี้ท่าไม่ดีแล้วนะ ท่าไม่ดีมากๆแล้ว เปิดเทอร์โบหน่อย นะเราจะไปต่อกันไม้ที่3เอาโอเคว่าวัดตั้งต้นกันก่อน3ไม้แรก แล้วเดี๋ยว4 5มันก็ต้องมีเชิงมีอะไรกันบ้าง นะครับมา เท่าไรเท่านั้น ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ยังไงปาบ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 ไม่มี ปาบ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 ไม่มี1 2อ่ะ โอ้ลุ้นยากว่ะ มันไม่ลงให้ตรงกัน1 2นะจะได้แบบเก็บตัวคูณสมบูรณ์เลยฮึมฮึมฮึมหน่อย โอเค มันไวเกินนะครับ โอ้โหไม่ดีกับเราเลย โอ้จ้า โอ้จ้าหมุนสุดท้ายว่ะ โอ้ไม่ลงเลยอะเทอร์โบกันแล้วอะไรกันแล้วนะ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับ อันนี้ auto ทิ้งขว้างๆไว้ก่อนแล้ว10ไม้นะแบบเทอร์โบด้วยจะได้เร็วหน่อย โอ้โห เรียกได้ว่าสุดตีนจริงๆลิงตัวนี้ ไม่เคยเอาได้เลยกู ปาบโอ้ข้างนอกดูดีมีหวังนะฮะมีกล้วยไหมล่ะไม่มี ขออนุญาตนะขออนุญาตเลยกระดานมันไม่ไหวจริงว่ะไม่ไหวจะเล่นเลยอะโอ้โหเละจริงๆก็เลยแบบต้องทลายกระดานก่อนแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่อีก2ไม้นะ ก็ตามกฎแหละซื้อให้ครบ5ไม้นะครับเหลือเท่าไหร่เท่านั้นนะ เอากล้วยเปิดกล้วยเปิดตะเลิดแน่แล้วเคมารอซ้ำเคมารอซ้ำผางก็ไปคูณไปดีคูณไปดี แต่เบาไปนะที่จริงได้ A ได้ Q อะไรอย่างเงี้ยก็กินได้นะ มันไม่ให้ คือยังไม่ได้หวังกำไรจากการปั่นแบบนี้หรอกนะ จริงแล้วที่หวังอยู่ก็คือต้องซื้อให้แตกนะครับแต่ว่ามันไม่แตกได้สิมีไม้แรกไม้เดียวที่กำไรสุดนะ อ่ะโอเคมาต่อกันไม้ที่4คุณผู้ชม ไม้ที่4แต่รอบนี้ปิดเทอร์โบอีกรอบดีกว่า มา ปั๊บเข้าไป ไปกันนิ่มๆทิมๆกันไปมีรอบแรกรอบเดียวนะที่5 scatter แล้วก็เปิดตัวได้สวยแล้วจากนั้นอีก2ไม้เละเป็นขี้เลยกู อ่ะ ความหวังมันอยู่ตรงไหนความหวังแล้วมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนแล้วมันอยู่ตรงไหนไปฮะ10หมุนนี้วัดกันอีกหนึ่งรอบครับ เปิดมาเป็น10นั่งมองตาปิบๆมี A หรือไม่ หมุนที่2ว่ายังไงไม่มีตัวอะไรจะเข้ามาเลย หมุน3กูเริ่มสงสัยกูมาทำอะไรเลยอยู่ตรงนี้ หมุน4ไม่มีเอานี่คิวเพิ่งเห็นโอ้โหเอา เอา คูณไปเพื่อนแก้วแหมไม่แก้วว่ะ แก้วก็ได้พิซซ่าก็ดีนะครับเมื่อกี้คูณ10ครับ <coughs> จะได้กินหรือเปล่า โอ้โหจะได้กินหรือเปล่าแหมยังอีก ยังอีกแหมยังอีก3หมุนสุดท้ายครับ ไม่ดีเลยเว้ย เอามี A เว้ย เปิด A ลุ้น J ตวง ฮายะไม่มาแล้วครับหมุนสุดท้าย โอ้โหไม่เล่นนะกูเลยเพื่อนครับ <laughs> โอ้โห ตะกี้ auto น้อยไปใช่ไหมขอแล้วกันขออีกสัก10ทีแบบไม่เทอร์โบ นะ ขอถือว่าขอกันเลยแล้วกันไม่ไหวว่าเจอกระดานอย่างนี้เข้าไปไส้จะไหลแล้วเนี่ยนะ1 2ไม่ตรงยืนงงกันแน่นอนบอกแล้ว10มาปั๊บไม่ได้ครับลิงยังไม่ปลดล็อก อันนี้ก็เราพยายามละลายพฤติกรรมมันก่อนนะโอ้2 3ว่ะ2 3 โอ้มีวายครับช่วยได้ดี เงี้ยว10ไป ปูนไปแล้ว เหมือนปั่นนอกจะมาดีกว่าอยู่นิดนึง แต่ก็ต้องเอาให้ครบ5ไม้เนาะ ต้องเอาให้ครบไม่งั้นจบไม่ได้ นะ 117.30 โอ้โห mega win เลยเหรอ super mega เลยเหรอนี่แตกนอกแล้วเนี่ยเท่ไปอีกซื้อไม่แตกปั่นแตกเฉย อันนี้เราปั่นถ่วงเวลาเฉยๆนะจริงๆเราต้องการที่จะไปซื้อแหละแต่เราต้องแบบ เขาเรียกว่าละลายกระดานมันก่อนอะให้เวลามันหน่วงออกไปนิดนึงเพราะถ้าเราซื้อรัวๆตอนที่มันไม่แตกมันก็จะเสี่ยงเกินไปนะครับผมก็พยายามกระจายความเสี่ยงออกไปหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเราไส้แตกนะเอาดูข้างนอกเลยคุณผู้ชม เอายังไงล่ะฉีกกูฉีกเป็นไงล่ะกูฉีก12 บาททำแอคโถ่ไอ้หนุ่ม เอามา อุ้ยกล้วยแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มอีกยังไง กล้วยซ้ำกล้วยซ้อนกล้วยซ้อนเงี้ยนจ้ะ วายช่องสองจ้ะเอาไปอีกจ้ะพิซซ่าถ้ามาละไม่มาวะ แม่คุณกำลังได้ที่ happy กำลังได้ทาง นะ โอเคมาถึงไม้สุดท้ายและท้ายสุดในไม้ที่5นะครับ เราก็เดินทางกันมาถึงไม้นี้แล้วนะ ซื้อให้มันจบจะได้ตบรอสวยๆมันไม่มาดังใจนึกก็อย่าไปคึกดังใจมันเฮ้โอ้นี่มันคำของจองเยอะอ้าว5 scatter ไอ้หนุ่มมีลุ้นอย่างเงี้ย ไป12หมุนนี้ วัดใจวัดดวงวัดควงกระบองไฟ หมุนที่2หมุนที่3อู้มีเคครับเปิดกระโหลกมาปาบเข้าไป มีเอพิซซ่าปาบเข้าไป มีกล้วยไหมไม่มีมงกุฎสกัดดาวรุ่งไว้หนุ่ม มันสกัดกันอย่างนี้ได้ยังไงแล้วมันเนี่ย กล้วยไปไป กล้วยไปไป ไม่เป็นเอวะเพื่อน ยังเหลืออีก8นะคูณ8นะครับ88ตอนนี้โอ้เรามีวายช่อง2เรามีวายช่อง2เรามีพิซซ่าไหมเราไม่มีพิซซ่าวะ วางพิซซ่าถ้าตัวแพงเนี่ย วางเยอะซะด้วย อีก6หมุนครับ ได้คิวได้10สักตัวได้กล้วยสักทีอู้เหลือ10ช่อง นี่ อีหลีเดอร์นะ โอ้ยโอ้ยว้าวโพดว้าวโพดโอ้ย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 3หมุนสุดท้ายครับได้แก้วมา1โอ้ยคิวสกัดอีกแล้ว ก็ได้เศษเล็กเศษน้อยนะครับกลับมา โอเคมาดอกนี้ครับปาบเข้าไปเต็มดอกเต็มเม็ด เต็มข้อล่อเต็มแข้งนาฬิกาดอกนี้เต็มกระดานครับโอ้โห คิวซ้ำไปอีกหนึ่งแล้วยังไงแหม ไม่ค่อยเต็มข้อเลยเท่าไหร่นะ ได้ไปอีก 116.20 เหลือกี่หมุน2หมุนสุดท้ายครับตอนนี้เรา เรียกได้ว่า ก็เป็นไม้ที่กำไรที่สุดนะเนาะ แต่ก็ยังขาดทุนอยู่70 บาท ก็ไม่เป็นไรก็ตาม challenge นะครับ5ไม้จบทุ่นๆนะ โอ้โห บอกอย่างที่บอกเกมเนี้ย เล่นมาผม เอาไม่ลงอ่ะแล้วให้มาเอาให้ลงดอกเนี้ยโอ้โห เสี่ยวไส้ ไอ้นี่รอดเท่าไหร่ก็บุญเท่าไหร่แล้วตาม challenge เลยซื้อ5ไม้แต่แอบปั่นไปหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอทลายกระดานแล้วมันดูดีขึ้นนะแต่ว่าถ้าให้ซื้อต่อไปมันคงนอกกติกาแล้วเดี๋ยวตามกติกาไปได้ตามที่พี่แรนว่านะครับ ทุน750นะ bet 2ซื้อ5ไม้ก็คือจบ นะสำหรับลิงสุดวายหรือลิงสุดตีนของเรานะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกดใจกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆในช่องของ5 พยัคฆ์หนีไว้ด้วยนะครับเราวันนี้กับผมดอมดมกาวแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย